น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับท่านบุญญาติโภไคยผู้เดินมรรคระดับวิชาพระนาค อาการภายในจิตของท่านเป็นไงบ้างครับสาธุ
น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ อาการภายในจิตรอบของเมื่อเช้าเจ้าค่ะ ก็ตื่นแต่เช้าเลยเจ้าค่ะ ก็มาดับผัสสะแล้วก็นั่ง เริ่มนั่งเจ้าค่ะ ก็ จะมีเสียงรบกวนภายนอกเจ้าค่ะ ก็จะเป็น ตลาดก็จะเสียงดังเจ้าค่ะ ก็จะสำรวมอินทรีย์อยู่ที่ปลายจมูกเจ้าค่ะ ตอนแรกก็จะมี การสนใจกับเสียงรอบข้างบ้าง แต่พอดับไป เรื่อยๆเรื่อยๆเสียงที่เขาดังอยู่เจ้าค่ะ เขาก็ เหมือนไม่ได้สนใจเขาแล้วอ่ะเจ้าค่ะ ก็จะอยู่ที่การเจริญมรรควิธีดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมอยู่ที่ปลายจมูก อย่างต่อเนื่องเจ้าค่ะ แล้วก็องค์นิวรณ์ห้า องค์นิวรณ์ห้า เริ่มแรกก็จะ เริ่มไอ้นี่เลยเจ้าค่ะ นั่งแล้วก็ เหมือนมีอะไรมากัดตั้งแต่แรกเลยเจ้าค่ะ ก็ไม่สนใจเจ้าค่ะ จนอาการทุกอย่างเขาสงบลงไป ก็เกิดองค์วิตกวิจารเจ้าค่ะ องค์วิตกวิจาร วิตกวิจารก็ไม่ได้ฟุ้งเท่าไหร่เจ้าค่ะ ก็ ดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรม สำรวมอินทรีย์อยู่ที่ปลายจมูก จนโล่งโปร่งเจ้าค่ะ แล้วก็ เกิดองค์ปิติ องค์ปิติ ก็เข้ามาในรูปแบบขององค์ตัณหาที่คอยกระซิบเจ้าค่ะ แล้วก็มีองค์เวทนาที่นั่งไปแล้ว มีอาการปวดชาตามขา แต่ก็ สำรวมไว้ได้ที่ปลายจมูก แล้วอาการเขาก็ค่อยๆ คลายลงด้วยที่ไม่ได้ไปสนใจเขา แต่ประสาทหนึ่งองค์ธรรมอยู่อย่างนั้นเจ้าค่ะ แล้วก็ได้เวลาก็กำหนด ออกจากสมาธิเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุครับ อันนี้ก็เป็น มรรควิธีเนาะ ที่ท่านเปลี่ยนสถานที่ นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านท่านอาจารย์กิติมาเนาะ
เจ้าค่ะ
ก็ไม่มีผลอะไร หมายความว่า เมื่อ ท่านเสียรังวัดไป สมาธิก็ยังไม่สามารถ จะกลับขึ้นมา อยู่ ให้กลับเป็นความปกติเหมือนที่เดิมได้ นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ทำต่อไป นะครับ ตรงนี้ก็ต้องสำรวมให้เขากลับเข้ามาให้มีกำลัง
เจ้าค่ะ
เพื่อจะต่อสู้ต่อ นะครับจริงๆการเปลี่ยนสถานที่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญถ้าจับหลักได้ นะครับ หรือจะมีเสียง นะครับที่จะเข้ามาเสียงเว้นปฏิปักษ์ต่อปฐมฌานก็จริงอยู่ แต่เมื่อท่านสำรวมได้ถูกต้อง สำรวม ก่อนที่จะทำสมาธิ สำรวมอยู่ต่อเนื่อง เสียงก็ไม่เป็นอุปสรรค วิตกวิจารก็ไม่เป็นอุปสรรคปิติก็ไม่เป็นอุปสรรค สุขก็ไม่เป็นอุปสรรค สามารถที่จะเดินทางเข้าสู่ระบบได้หมด นะครับไม่งั้นก็จะไม่มีการปฏิบัติธรรม นะครับแต่ขั้นตอน ที่จะสำรวมก็ต้องใช้เวลานานแบบนี้แหละ เนื่องจากฌานเสื่อม เพราะนั้น จึงต้องระวังอย่างยิ่ง ที่จะทำให้ฌานเสื่อม ขึ้นขึ้นไปก็ลงขึ้นขึ้นไปแล้วก็ลง เพราะฉะนั้นเวลาถึงที่สุดแล้วต้องลุยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นเหมือนที่ท่าน ได้พบมานะ เกิดความวิตกกังวล ก็เป็นธรรมดานะเพราะว่าไม่เคยเจอ ก็แสดงว่าไม่ค่อยได้ฟังคลิป ที่ผ่านๆมาของครูบาอาจารย์บางท่านที่ จะมีการ สนทนากัน นะ ก็ไม่เป็นไรก็ต้องทำต่อไปครับเพราะว่า สมาธิเคลื่อนแล้ว กว่าจะกลับมาที่เดิมใช้เวลา บางท่านอาจใช้เวลาเป็นอาทิตย์ บางท่านอาจใช้เวลาเป็นเดือน นะครับแต่ถ้าใครอินทรีย์สูงก็ 2-3 วันก็ได้แล้ว นะครับ มีคำถามไหม
อินทรีย์น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ รบกวน น้อมกราบขอสอบถามในเรื่องของอินทรีย์เจ้าค่ะ อินทรีย์นี่สามารถสร้างได้ทุกๆพระองค์
ได้ทุกพระองค์เลย
ก็คือไม่ได้เกี่ยวว่าเราอ่อนแออินทรีย์มาแต่ต้นแล้วเราก็จะอ่อนแอไปตลอดใช่ไหมเจ้า
นั่นคนละเรื่อง อินทรีย์นี่คือสภาวะ ที่ท่านสามารถสร้างได้ในภพปัจจุบัน สร้าง มาจากอดีตเป็นบุญที่หนุนนำแต่ถ้าในปัจจุบัน ท่านไม่มีอินทรีย์ ท่าน ความเพียรถอยกลับ ก็ไม่สามารถไปเชื่อมต่อ ใช่ไหมกับอดีตได้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอดีตที่เขามาเนี่ยเขามีกำลังมาแล้ว เขาทรงฌานเขาได้ทำมาหมดแล้ว แต่ ท่านไม่สามารถที่จะเปิดประตูให้เขาเข้ามาได้ แต่ได้ก็อย่างนั้นเปรียบเสมือนว่า น้ำวิ่งมาที่เขื่อน โอ้โหเขื่อนนี้จะรับไม่ไหวแล้วจะล้นอยู่แล้วแต่ก็ไม่ล้น ใช่ไหมไม่ล้น แต่ก็มาเต็มแต่ท่านไม่เปิดประตูให้น้ำออก ใช่ไหมพอไม่เปิดประตูให้น้ำออกก็หมายถึง อินทรีย์ท่านไม่มีกำลังที่จะไปเปิดประตู ใช่ไหมในภพนี้ชาตินี้ ก็ความเพียรย่อหย่อน ความเพียรไม่ต่อเนื่องใช่ไหมเพราะฉะนั้นกำลังที่มี จึงไร้ค่า ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะอินทรีย์ไงอินทรีย์ที่จะต้องสร้างให้เขามีกำลัง3 วันผุบ3 วันโผล่ ใช่ไหม ถอยกลับถอยกลับถอยกลับเรามีกำลังมา เจอความปวดก็ไม่เอา ตกใจก็ไม่กลัวก็ไม่เอาแล้วก็ ขี้เกียจ นะครับแล้วตรงเนี้ยคือน้ำเข้ามาเต็มเขื่อนแล้วเนี่ย ท่านแค่ไปเปิดประตู น้ำก็จะไหลปุ๊บไปเลย นั่นก็คือเปรียบเสมือนการที่ น้ำมาปุ๊บท่านก็ มีเรือรอรับแล้วไปตามเรือ ล่องเรือไปเลย ก็จะบรรลุธรรมได้เลยตึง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 ไปเลย นะ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
เจ้าค่ะ พอเข้าใจเจ้าค่ะ
นะพอเข้าใจไหม
พอเข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นภพในชาตินี้จึงเป็นภพที่มาสร้าง ให้เชื่อมต่อ กับภพที่ผ่านมา ภพที่ผ่านมาเขาส่งมาให้แค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นถ้าภพนี้ชาตินี้ ท่านไม่ทำ ยังไงก็ไม่ได้ มาก็เขามารอท่านแล้วท่านก็แค่คลิกเดียวก็จบแล้วไปยกแยกยกแยกยก ก็อยู่อย่างนี้แหละ จนฝ่าเขาจะ ถอยเขาเองผู้เดินมาเขาไม่เอา แค่นี้ก็แค่นี้ เขาก็ไม่เอาด้วยก็จบ นะครับ อันนี้ถ้าเขายังมีกำลังอยู่ก็ส่งท่าน สามารถที่จะไปแล้วท่านก็ต้องรับไง ถ้าท่านไม่รับก็ไม่ได้ นะครับเหมือนมีคนส่งของให้ ท่านก็ยื่นมือไปรับพระองค์ก็จึงใช้คำว่า ท่านต้องยื่นไปรับ ถ้าท่านไม่ยื่นรับ สิ่งที่พระองค์ให้มาก็ตกลงดินตกลงพื้นหมด ถึงมันจะส่งก็รับไม่ได้รับไม่ได้แล้วทำไง อะไร มันก็เปรียบเสมือนแบบนี้แหละ นะพระสูตรพระองค์ก็มีอยู่ ต้องยื่นภาชนะออกรองรับ ถ้าท่านไม่ยื่นออกมาก็หล่นหมดไม่มี ก็ตัวเองก็ต้องทำเองภาชนะ ที่จะมารองรับ ก็คือการเดินมรรคนี่แหละการทรงฌานนี่แหละ นะครับ งานตรงนี้ต้องทำเองหมด จะไปร้องขอก็ไม่ได้ ให้ใครช่วยก็ไม่ได้ นะครับ ก็เส้นทางที่ครูบาอาจารย์เดินมาก็เดินแบบนี้ เราก็เดินแบบนี้พระองค์ก็เดินแบบนี้ เห็นไหมล่ะพระองค์ก็ทำมาทุกภพทุกชาติเช่นกันแต่พอชาติสุดท้ายพระองค์ก็เป็นกษัตริย์เลยมั้ยแล้วถ้าพระองค์ไม่เด็ดเดี่ยวไม่ออกจาก พระราชวังอ่ะ ใช่ไหม ถ้าไม่เด็ดเดี่ยวแล้วก็ไม่สู้อดอาหารผอมเหลือแต่ที่โครง เดินไม่ไหวมือลูบ ท้องก็แหมขนท้องหลุดออกมาตาม เห็นไหมนั่งบนตะปูกำนิ้วเล็บทะลุขึ้นมาเงี้ย ไม่ฉันอาหาร เห็นไหมเนี่ยความเด็ดเดี่ยวท่านทำได้ไหมล่ะ ความเด็ดเดี่ยวท่านยังไม่ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ของพระองค์เลย กระจอกไหมล่ะ อาจจะเทียบแล้วเห็นไหม แต่บอกโอ้ก็พระองค์เป็นก็ใช่ก็พระองค์ทำให้ดูเป็นตัวอย่างไง เมื่อเป็นตัวอย่างแล้วก็ต้องพวกเราก็ต้องทำแบบเดียวกัน เพียงแต่ว่าคนละฐานะ ไม่ได้ทำถึงขนาดพระองค์ก็บรรลุธรรมได้ ก็เราเกิดมาเพื่อการบรรลุธรรมก็บอกแล้ว ผู้ที่เข้ามาสู่ธรรมวินัยของพระองค์ เพื่อการบรรลุแล้ว ก็แค่เชื่อมต่อตัวเองนิดนึงแต่พระองค์เห็นไหมโอ้โหกว่าจะได้แล้วก็ไม่มีใครบอกใครสอนอ่ะ องค์ต้องรู้พระธรรมเอง เห็นไหม อาจจะบรรลุได้ เป็นกษัตริย์แท้ๆต้องมานอนกลางดินกินกลางทรายต้องเข้าไปนิพพาน สิงสาราสัตว์เจอทั้งองคุลิมาน เนี่ยจึงจะตามล้างตามฆ่าอยู่ เห็นไหมแต่ด้วยบุญบารมีของพระองค์ ของท่านเนี่ยโอ้สบาย นะไม่ได้มี ปัญหาอะไรที่มันรุนแรงเลยมีกระต๊อกเดียว แก้ได้ทุกบอก นะครับเพราะนั้นก็อยู่ที่ความเพียรท่าน เมื่อฮึดสู้แล้วสู้ให้มันสุด ฮึดทำก็ทำให้สุด ไม่ได้ทำยกแค่ มันก็ไม่จบสักที ทำไมล่ะครูบาอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะหมดแรงกันไปเรื่อยๆใช่ไหมจากองค์ที่หนึ่งองค์ที่สององค์ที่สามก็จบ ไม่มีแล้ว นะอันนี้ก็เป็นรถไฟขบวนสุดท้ายเป็นโอกาสของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเร่งความเพียร ไม่มีคำว่าไม่ได้ ต้องได้ คำว่าไม่มีไม่ได้ต้องมีต้องทำได้ นะครับ ต้องทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้ต้องได้ มันก็ต้องได้ภายในภพนี้ ไม่งั้นก็จะคาภพไปเสียเวลาเยอะแยะมากมาย นะครับ พอเข้าใจอย่างแบบนี้
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องมีสัมปชัญญะต่อเนื่องต้องมีความเพียรต่อเนื่องใครจะเป็นยังไงเรื่องเขาปล่อยเขาไม่ต้องสนใจครับ เราทำของเรานี่แหละ ใครจะดุด่าจะว่าใครจะ ขอนใจความไม่สนใจเราดับของเราไป ไม่ล่ะเดินมรรคให้ถูกต้องเดินมรรคให้ถูกต้อง มารจะมาทดสอบยังไม่สนลุยอย่างเดียว ก็บอกแล้วตายเป็นตาย ไม่ต้องกลัวก็มันไม่ตายอ่ะถึงจะบรรลุ มันตายมันจะฝึกเข้าไปได้ไงเรา ไม่มีใครฝึกแล้วตายหรอก ถ้าสำเร็จแล้วตายจะมี ฝึกสำเร็จแล้วตายมีแต่ไอ้ฝึกอยู่แล้วตายไม่มี มารมันหลอกเฉย มันหลอกให้เจ็บ ทิ้งให้ปวด ให้ทรมานแล้วก็จะได้ไม่ต้องปฏิบัติ ก็มันรู้จุดอ่อน มารเก่ง เห็นไหมล่ะก็เลยไปตกเป็นเครื่องมือมารไปตกหลุมที่เขาขุดล่อมารไปขุดล่อตัวเรา เห็นไหม มันต้องไปขุดล่อมารไม่ใช่มารมาขุดล่อเรา ใช่ไหมผู้เดินมรรคก็ไปตกบ่วงของมารได้ไง ถ้าไม่มีคนสอนก็ไปอย่าง ไหนก็มีครูบาอาจารย์บอกมีครูบาอาจารย์สอน มันจะเพียงพล้ำเข้าไปได้ไง ถ้าทำตาม มีอะไรจะถามว่ามา
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ เคลียร์แล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เอาแล้วนะอนุโมทนาสาธุพระท่านบุญธิดาศรีโภไคยผู้เดินมรรคแบบวิชาพระอนาคามีสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุ น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ